สโมกห้า
โอ้ยพ่อมึงตาย
ไฟร้อนขนาดนั้นเลยวะ
One enemy remaining.
เอาตายแล้ว
Spike down B.
อุ้ย เอาโดนกูโอ้ เว้ยมึงนำหน้ามาเว้ยมึงแฟดไปฝั่งนู้นถ้ามันโดนมันเราก็ใส่มันโอเคนะมึงวิ่งนะ
หนึ่งสองสาม
เอาดิ
ว้ายมา
5
เอาเวอร์นะเขาชอบ
เฮ้ยไปไหนกัน บึ้มเอ้า เหี้ยอะไรวะไอ้เกมมันเป็นไปได้โห
เป็นไปได้ดิ
ถาม
เฮ้ย
สัตว์
วาย
อู้
สูงกันไปแล้วยิงไม่ถึง
ทำไมมันไม่ตายวะ
You should run.
เฮ้ยตรงนี้รอด สบาย ไอ้เหี้ย
I've got your trail.
ฮะ ไอ้ยิงติดผีตัวท้ายในซ้ายปะเฮ้ยเฮ้ยนั่นทางเข้าเมน
Last player standing.
มึงตายจริงเหรอ
ดูดวิญญาณ
ไอ้ยี่กูจะบ้าวะ เจอผู้เสพความตายเหรอ
โดนดูดวิญญาณ
ไอ้เหี้ยไม่ไหววะ
ไม่โดนดูดไม่รู้หรอก
โอ้มันกู้ยาวเลย อย่าถือบ้องข้าวหลามไปซะข้าวหลามวะ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยกูเห็นถือลมปืนมึงไปไหนเพื่อน เอ้า เอ้า
เอา AFK จริง อ่ะโออีอาโอ
เฮ้ย
ท็อปมีดนะ
เออ top mid โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหัวหัว มันรอดได้ไงวะไอ้ยันนี่มันรอดได้ไงอะ
กินเค้กหรือพิซซ่าหรืออะไร
ไม่กินหมัด เนี่ย กูสแกนไปติดมันอีก ไปลงแม่
เอาเกี่ยวอะไรเนี่ย
หนึ่งอยู่หก อ๋อโอ้ปังปังปัง
โอปังปังปัง โอปังปังปัง
โอ้ยมึงจะตายเพราะอะไรเนี่ย
โอปังปังปัง
โอ้74มันมีกับดัก
โอปังปังปังโอปังปังปัง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปทำอะไรทำ
วางทำไม ทัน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 กูดู YouTube มาตรงเนี้ยทัน
001 วินาที
เออ โอ้
ครั้งที่สี่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยไปได้ไปดูให้หน่อย ไอ้เหี้ยนี่
มีสอง
โอ้โอ ไอ
เอ้า ไอ้เหี้ยพลาดไอ้สัตว์มันพลาดได้ไงวะ
ในซ้ายตัว
Spike down A.
แฟงหนึ่งนะ
สวย โอ้ยเหี้ย โอ้ย
คุยเลยมึงคุยเลยกลัวเดร์เดวิลเหี้ย อุ้ย
ไปอยู่
อ่าฮะสเกียนเลยอ้อ
มึงจะสแกนอ่านหน้าผากมันเหรอ
เออ อ๋อเฮจีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแปลกแปลกแปลกหันมาใส่ <laughs> ไอ้สัสอ้าว
อุ้ยนี่ไงธนูปักหัวแฟงเนี่ย
เฮ้ยยูนิคอร์นเหรอ
<laughs>
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ดูดิ นิกเอาไปนิก
ไม่กูเป็นผู้เล่นที่ดีแล้ว
โอ้ยงั้นนี้ไม่จำเป็นเลยนะแฟง
อะไร
ดูนะ
เฮ้ยยา เฮ้ยสแกนกลาง site หน่อย
ได้โอ้ยแรงเกิน
มึงสแกนกลาง site ไหน
ไปดิ โอ้มีคนดักแต่
Enemy remaining.
มันอยู่นอกน้ำแข็งมันอยู่กับระเบิด
บ้านมันคลิก
เฮ้ยอ้อม
เอ้ามันระเบิดมาจากไหนอ่ะ
มันคลิกอะไร ไอ้เชี่ยนี่หลอกแล้วไอ้สัตว์
กูจะบ้าว่ะเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
พาเข้าห้องน้ำหน่อยมิดบอกได้ที
อ้อมกดเยี่ยวก็กดเยี่ยวดิ
โอ้เต็ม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  สวย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรอันตรายเลยมันไม่ใช่สเปกเตอร์นะเฮ้ย
มันใกล้มันโดนชาวเขาบอกอยู่ยิงก็ต้อยทอยเป็นทอมซี
ไอ้เหี้ยเช้าแม่งพูดไทย
<laughs>
ระวังนะ
วาง
Time slows down when it could get no worse.
Enemy remaining.
I can feel it running out on me. I don't want these
เขา
to be my last words. All forgotten, 'cause that's all they'll be.
เชื่อกู
Now there's only one thing
Enemy.
ขึ้นมาแล้ว
I can do. Fight until the end like I promised to. Wishing there was something left to lose.
มันเด็ดดี
This could be the day I die for you. What do you see before it's over? Blinding flashes getting closer.
เออ
Wish that I had something left to lose. This could be the day I die for you. This could be the day I die for you.
มันเป็นแค่ไม่จบไป เรื่อย
This could be the day I die for you.
ได้ได้ต้อง
ใช้หมดเลย
ได้ได้